เอาละก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Rainbow Six Mobile นะครับผมจากค่าย Ubisoft นะซึ่งเอ่อ Rainbow Six Mobile นะครับผมก็ได้เปิดให้ทดลองเล่นในรอบ Closed Beta ในช่วงไตรมาสที่สองนี้นะครับแล้วก็จะมี Operator ทั้งหมด สิบแปด คนเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว Starter ที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแล้วก็พบเห็นกันได้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม ซึ่งอ่ามันจะแตกต่างกันแค่ยูนิฟอร์มนะครับผมซึ่ง skill แต่ละคนก็เหมือนใน พี ซี เลยนะครับผมต่างกันแค่ยูนิฟอร์มเนาะแล้วก็อาจจะมีปืนนะครับผมที่แตกต่างกันไปนิดหน่อยแต่ผมก็มองว่าไม่มากสักเท่าไหร่ก็เข้าใจนะครับว่าคอมกับมือถือมัน แตกต่างกันแค่ไหนแล้วก็ที่ผมมาให้ดูนี่ก็คือเจฮิบานะนะครับผมซึ่งอ่า character design อะไรก็เหมือนในคอมนะแล้วก็ปืนนี่สามารถ แต่งได้เพิ่มนะครับผมแต่ต้องเล่นปลดล็อกเลเวลคล้ายๆอ่า Call of Duty นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกของแต่งไปนะครับผม ซึ่งปืนอาจจะแตกต่างจากใน พี ซี นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคงั้นเราก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะขอเลือกทีม Deathmatch นะเพราะว่าโหมดวางบอมมันระยำเกินไปนะครับผม โอเคงั้นเราก็ตัดตอนเข้า map กันเลยดีกว่านะซึ่ง ตอนเข้า map นี่เราก็จะได้เล่นทางด้านของแผนที่ธนาคารนะครับผมซึ่งแผนที่นี้โคตรใหญ่นะครับผม มีทั้งหมดสามชั้นนะไม่ว่าจะเป็นชั้นใต้ดิน <laughs> ชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนโอ้โหใหญ่จริงครับแผนที่ธนาคารโอเคสำหรับการเลือกตัวนี่เขาก็จะให้เราเลือกเป็น turn นะครับผมผมก็ได้กดเอ่อ recruit มานะ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนี่คือเราสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะ ถ้าเราอ่ามีบัตรของตัวละครนั้นนะครับคือเหมือนเขาจะให้มากันสแปมตัวละครนะครับผม โอเคแล้วก็จะให้เลือกเป็น turn แบบนี้เนาะ โอเคซึ่งของแต่งผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็ จะเป็นอ่าเป็นปืนโง่ๆกระบอกหนึ่งนะครับผม ก็ลงไปในทีม Deathmatch นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay หน่อยละกันว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่านะส่วนตัวก็ ค่อนข้างประทับใจนะครับผมถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้ อ่าอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมคือมันต้องปรับปรุงอะไรอยู่อีก นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จะโอเคแล้วล่ะ นะ
Engagement commencing.
โอเคเข้าเกมมา ครับวิ่งไปเลยครับจังหวะนี้
Let's put on a good show.
วิ่งไป เช็คเสียงตี๊ดฮะ โอเคครับผมมีคนผ่านเครื่องนะมันก็จะดังตี๊ดนะเครื่องสแกน ข้างหน้านะครับผม มีคนผ่านนะเสียงดังตี๊ดอย่างเห็นได้ชัดโอเคกำแพงไม้ตรงนี้ก็สามารถ เจาะทะลุได้นะเดี๋ยวผมปา impact ไปให้ดูแล้วกันโอเคเห็นปะ มันเจาะทะลุได้เหมือนใน พี ซี เลยนะครับ โอเคขวามือเราเพื่อนตายนะครับโอเคให้ลูกซองเดินแทงไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวขอเช็คซ้ายมือก่อนว่ามีเกิดปะ โอเคไม่ไม่น่ามีอะไรโอเค เช็คซ้ายมือ มีเกิดปะตรงนี้ก็สามารถเกิดได้นะครับอ่าสะพานโอเคสะพานมีเห็นไหม อ้อ ยิงยากจัด ยังไม่ชินอ่า control นะครับผมถ้ายิงไม่คมยังไงก็ต้องขออภัยด้วย
I'm dry!
ระบบแยกเสียงค่อนข้างดีนะครับผมโอเคข้างบนมีปลาอีแท็ก ไป
Grenade hot!
เจอเรียบร้อย เอาเอาเรื่องนะครับ โอเคข้างบนมีครับเพื่อนตาย
Reload.
โอเคเช็คครับค่อยๆเช็คไปโอเคครับให้เพื่อนนำให้เพื่อนนำเขาอาจจะตายก่อนเรา อย่างไงโอ้โหสองคิวหนึ่งสองตัวจังหวะนี้
Swapping mags!
โอเคครับเพื่อนเราไปเขารับกระสุนแทนเรา ค่อนข้างที่จะ แจ่มแมวนะโอเคเหมือนหลังจะเข้า เรียบร้อยฮะ
Reloading!
Reloading โอเคข้างหน้ามี โอเคยิงก่อนตัวนี้ก่อนแล้วกันโอ้โห
Halfway there, people. Keep that momentum going.
เกือบตายครับ โอเคส่องไปเอ่อเพื่อนเราน่าจะฆ่าไปแล้วมั้งโอเคใช่ครับ โอเคครับค่อยๆค่อยๆเช็คครับ อย่ารีบร้อนครับอย่ารีบร้อน เช็คดูมีเกิดมาปะเอ้ยเหมือนจะมีครับ ยังไงโผล่มาโผล่มาเรียบร้อยครับ free kill <laughs> ให้เพื่อนแทงครับจังหวะนี้ อ่าเหมือนข้างล่างจะมีนะแถวลิฟต์
Sixty seconds left.
เสียงอยู่แถวนั้น
Plenty of time to wrap this up.
ค่อยๆไป ครับส่องไป
Enemy team is halfway to victory.
โอเคเจครับเรียบร้อยแตกหนึ่งเจเกอร์ โอเค
Loading mag!
Loading Mag เห็นไหมครับอ่า gameplay มันยังดูแข็งหน่อยนะครับ
Throwing heat!
คือ เยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัดจังหวะนี้อู้มาหลบมาหลังสะพาน เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Swapping mags!
ผมว่าปืนมันยังดูแข็งหน่อยนะซึ่งเอ่อเราสามารถพัฒนาไปได้อีกนะครับผมซึ่ง ก็ ขอให้ตอนตัวเกมเปิดจริงมันจะไม่เน่าแบบนี้นะคือเซิร์ฟเวอร์มันเน่าเฉยๆนะตัวเกมก็ยังโอเคอยู่
Thirty seconds left.
ถ้าใครจะโหลดมาแบบจริงจัง
Spotted a hostile!
gaming นี่ผมว่าอ่าอย่าพึ่งดีกว่านะครับแค่โหลดมา
Reloading!
test ก็พอแล้วล่ะ คือเซิร์ฟเวอร์มันยังไม่ค่อยเสถียรนะโอ้ โหลูกซอง
Almost there, people. You got this.
อือหือแตกไปดิครับ
Ten seconds remaining.
เกือบขิดไปแล้วล่ะ อ่าชั้นสอง สะพานมีใครปะ มีปะคิดว่ามีปะโอเคมีเกิดมาพอดีโอเคครับ อย่างล่าได้อีกหนึ่ง
Mark that down as a win.
kill
Betty was right.
โอเค
I should put money on these games.
victory โอเคเรารอมันลุ้นดีกว่านะครับว่าเราจะได้เล่นเกมสองปะ คือตั้งแต่ผมเล่นมานี่ยังไม่เคยเล่นจบแมตช์สักทีนะครับผมส่วนมากก็จะหลุดก่อนนะ คิดว่าจะรอดปะ เอ โอ้โหเงียบ ฮัลโหล <laughs> นะครับผมซึ่ง ตัวเกมมันทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วล่ะเหลือแค่เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ซึ่งเราก็ผิดที่เราด้วยแหละที่เราไม่ได้ทดลองและเราก็ไปมุดเล่นนะครับผม แต่โทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ โอเคครับราวสอง มาจัดไป ราวแรกเราเล่นเป็นฝั่งรับนะโอเคงั้นตอนนี้เราก็เล่นเป็นฝั่งบุกเห็นไหมครับ <laughs> ค้างไปแล้ว กลิ่นเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ โอเคกด recruit เหมือนเดิมแล้วกันนะคือตัวละครทุกตัวนี้เราสามารถเล่นได้นะครับผมถ้าเรามีบัตรนะส่วน bundle นี่ที่แรกผมนึกว่าจะเป็น skin ปืนเป็น skin ตัวละครที่ไหนได้เป็นอ่า สุ่มบัตรตัวละครนะครับผมก็โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ โอเครอ cooldown เซิร์ฟเวอร์ ป้าบเข้าให้ ผมมองว่าตอนนี้มันก็โอเคแล้วล่ะเลยแค่ปรับความเสถียรของตัวเกมอะไรอีกแค่นิดหน่อยนะครับผมก็ อย่าคาดหวังเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะเจ็บ เอานะครับ
Man your battle stations, team.
โอเคมาละ
It's go time.
วิ่งเข้าไปเช็คข้างหน้าก่อนเลย ซูมรอเลยนะครับผม มีปะ มีปะ โอเคยิงเช็คโอเคครับเพื่อนตายแสดงว่ามันต้องมี
Tango's marked.
เรียบร้อยโอ้โหยิงไม่โดน เลย
I'm dry, watch my back.
ผมแม่งเล่นเอ็มกากมากเลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้โหเฉียวหน้า กระสุนเฉียวหน้า โอเคโอเคเรียบร้อยขิดโอเคเราก็มารอดูนะครับว่าเราจะเล่นจบแมตช์หรือเปล่านะ อ่าเอ๊ะ ไม่ จะไม่เหมือนจะไม่มาโอเคโอ้โหเกิดดักหน้าสองเลยเหรอโอเคครับหนึ่งคิว แล้วก็วิ่งไปลากอีกหนึ่งตัวโอเคเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยครับผม Error Code <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับการแก้ Error Code นะทางทีมงานเขาก็ได้มาบอกว่าให้อ่าสมัคร Ubisoft นะครับผม Ubisoft Account แล้วก็ลบเกม Rainbow Six Siege ทิ้งนะครับผมแล้วก็ไปล้าง cache ในอ่า Play Store นะครับผมแล้วก็ restart มือถือแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับผมสำหรับการแก้ Error ก็ไม่รู้ว่าจะแรงม้าหรือแรงโม้นะครับแล้วก็อ่า ผมก็มุดเอานะครับผมก็ไม่รู้ว่า ถ้าทำตามที่เขาบอกแล้วมันจะหายหรือเปล่านะครับผมก็สามารถเราไปทำตามกันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกลับลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่เมื่อเกมเปิดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง บอกคำว่าลาก่อนขอบคุณนะครับ